แชมป์เก่าก็ตกรอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการพบกันของรองแชมป์บาเยิร์นมิวนิกพบกับแชมป์เก่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะคะ ครึ่งแรกนาทีที่ แปด ค่ะโทนี่ครอสก็ทำทางให้กับอาเยนร็อบเบนหลุดเข้าไปยิงแต่ว่าทางด้านของไวเดนเฟลเลอร์นั้นก็เซฟไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมอ่ะเซฟได้ก่อนนาทีที่ แปด นะคะ มานาทีที่ สิบสี่ ค่ะบาเยิร์นเกือบได้ประตูนะคะฟิลิปลามเปิดเข้ากลางฟิลิเป้ซันตาน่ากองหลังดอร์ทมุนด์นั้นก็หม่งสกัดไม่ดีแต่ก็อีกแล้วค่ะไวเดนเฟลเลอร์นั้นปัด ออกไปเข้าทางแล้วก็ยังเป็นการเซฟได้ด้วยนะคะและมานาทีที่ สามสิบหก เกมยังเป็นของเจ้าถิ่นค่ะ เป็นจังหวะของมาร์ติเนสที่ยิงในกรอบเขตโทษและวาเดนเฟลเลอร์นั้นก็เซฟไว้ได้อีกค่ะ
อื
ในที่สุดนะคะเป็นประตูของบาเยิร์นมิวนิกที่นำ
ม
หนึ่งศูนย์ นาทีที่ สี่สิบสาม ดูจังหวะนี้นะคะเป็นการเปิดบอลให้กับฟิลิปลามเปิดให้กับอาเยนร็อบเบนยิงด้วยซ้ายเข้าไปอย่างสวยงามค่ะและเป็นประตูขึ้นนำจบ หนึ่งศูนย์ ในครึ่งแรกนะคะบาเยิร์นมิวนิกนำไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ค่ะร็อบเบนยิงด้วยซ้ายนะคะลูกนี้โอ้โหเสียบเสาสวยงามมาก มาในครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบเก้า ค่ะเดวิดอาราบ้านั้นเลี้ยงหนีกองหลังดอร์ทมุนด์ก่อนจะจ่ายให้โทนี่ครอสหลุดเข้าไปก็ยังติดข้อผู้รักษาประตูคนเดิมค่ะและนาทีที่
อืม
เจ็ดสิบเอ็ด บาเยิร์นน่าได้ประตูที่สอง เป็นจังหวะของร็อบเบนเปิดนะคะแล้วก็ ฟานบุยเตงนั้นก็หม่งข้ามคานออกไปค่ะ นี่เดี๋ยวดูจังหวะนะคะนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด นี่ ปัดไปได้อีกค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปนะคะ และก็ผลการแข่งขันอีกคู่หนึ่งสตุตการ์ดชนะโบคุมไป สอง ประตูต่อศูนย์ค่ะ
ค่ะ
น่าเสียดายแชมป์เก่าตกรอบไปแล้วนะคะ
ใช่แล้วเอาล่ะ